เกิดเป็นข้าวกล้องอย่างผมอ่ะ มันโคตรเศร้าแซด
โอ้โหพี่ข้าวกล้องมันแข็งเลยพี่ ข้าวขาวแล้วกันครับข้าวขาวแล้วกันครับ
ไม่มีใครรักไม่มีใครเลือก แต่ผมมีประโยชน์นะ
รู้
ไฟเบอร์ก็สูงกินแล้วไส้สะอาด
ก็ไม่ได้ปฏิเสธ
แป้งต่ำ น้ำตาลน้อยคนเป็นเบาหวานกินได้สบายวิตามินสูง
พอเลย รู้หมดแหละ แต่มันไม่อร่อยอะสู้ข้าวขาวไม่ได้ จบปะ
คำก็แข็งสองคำก็ไม่อร่อยข้าวกล้องอย่างผมอะ ช้ำใจนัก
หยุด พอเลย เธอจะน้อยใจไปทำไม เขาอะยังไม่รู้จักเธอ เธอไม่ใช่ข้าวกล้องธรรมดานะ เธอเป็นข้าวกล้องสันป่าตอง ตาขันทอง โอ้ยข้าวกล้องสันป่าตอง โดยเฉพาะตาขันทองเนี่ยนะ เหนียวนุ่มหนึบ ทำอะไรก็อร่อยหอเจี๊ยบไปหมดเลย เอาไปทำข้าวผัดกุนเชียงก็ได้นะ ผัดแล้วสีสวย ข้าวเรียงเม็ดไม่แฉะ
โอ้โห
หรือเอาไปทำข้าวต้มทรงเครื่องก็อร่อย หอมนุ่ม เอาไปปั้นซูชิก็สวยน่ากิน
แต่ใครๆเขาก็ตราหน้าว่าข้าวกล้องน่ะหุงยาก
แฉะ
จะใส่ใจไปทำไม รู้อยู่ว่ามันไม่จริง ข้าวกล้องสันป่าตองเนี่ย หุงง่าย ไม่ต้องแช่ หุงกับหม้อหุงข้าวได้ทุกแบบ ถ้าไม่อยากให้ข้าวแข็ง ก็ใส่น้ำสูงจากผิวข้าว 1.5 ถึง 1.8 เซนติเมตร ที่สำคัญข้าวสุกอย่าเพิ่งรีบกิน ซุยข้าวให้ร่วนก่อน แล้วก็ปิดทิ้งไว้ 15 นาที เห็นหรือยัง เธอมีคุณค่ากว่าที่หลายๆคนคิด ที่สำคัญกินข้าวกล้องสันป่าตองแบบเธอเนี่ย ยังช่วยส่งเสริมชาวนาที่ปลูกข้าวปลอดสารเคมีด้วย มีอะไรจะพูดอีกไหม
มีครับซื้อเลยข้าวกล้องสันป่าตองตราขันทองเหนียวนุ่มหนึบ อร่อยไม่แข็งหุงไม่ยากซื้อได้แล้วที่